ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราเตรียมตัวกำลังจะไปที่เมืองซานเฟอร์นันโดนะคะ ที่ สำนักงาน ยู เอส ซี ไอ เอส ของ แถบบ้านเรานะคะ เพราะว่าเราอยู่ในลอสแอนเจลิส และเดี๋ยววันนี้เราจะไปตามนัดคือ สัมภาษณ์วีซ่าสัมภาษณ์ Green Card นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราไปกันเตรียมตัวแล้ว ก็กำลังจะไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตท่านผู้ชมนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ แล้วก็ โอเคค่ะ ได้เวลาที่จะเดินทางแล้วค่ะ เดี๋ยวผู้ชมตามเราไปเลยนะคะ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาพาคุณผู้ชมไปดูหน้าตาของ Green Card หรือใบเขียวที่ทาง ยู เอส ซี ไอ เอส หรือทางสหรัฐอเมริกา อาออกให้กับผู้ที่เข้ามาพำนักอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็ความแตกต่างของ Green Card เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่สอง สองข้อนะคะ คือ Green Card เนี่ยหมายถึงบัตรประจำตัวประชาชนผู้มีถิ่นฐาน หรือที่อยู่อาศัยอย่างถาวรถูกต้องตามกฎหมายในสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะคะ คือ Green Card แบบมีเงื่อนไข Conditional Green Card แบบมีอายุ สอง ปี อย่างเช่นที่เรามาเนี่ยเราเข้ามาด้วยวีซ่า เค วัน ฉะนั้น Green Card ที่เราได้เราจะได้เป็นประเภท สอง ปีนะคะ ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็อย่างที่ทราบโดยทั่วๆไปนะคะว่าลักษณะของการขอ Green Card นั้นเราจะขอได้ทั้งหมดประมาณ สี่ สี่ วิธีหรือว่า สี่ เงื่อนไขนะคะ คือการแต่งงานกับพลเมืองอเมริกัน การขอตั้งถิ่นฐานโดยผ่านทางสายสัมพันธ์หรือว่า Immigration to a Family Member
Okay, on January fourteenth. Oh, today, yesterday, darling.
การขอ ตั้งถิ่นฐานโดยผ่าน
We approved your form
ทางการจ้างงานนะคะแล้วก็
I สี่แปดห้า application to register.
มีการเขาเรียกว่าเป็น
Okay. This is number.
เอ่อเอ่อลอตเตอร
And send you approval notice.
ี่
Please follow the instruction in your notice.
ลอตตี้ลอตเตอรี่ Green Card นะคะ
If you do not receive your
ซึ่งอันนี้เนี่ยการตั้ง ถิ่นฐานโดยการลงทุน
approval notice. Okay.
แต่ว่า Green Card ที่คนไทยขอมามากที่สุดคือ
โอเคคริส คริสอัปเดตแล้ว
ค่ะเอ่อเป็น Green Card หรือวีซ่าที่ผ่านทางสายสัมพันธ์ทางครอบครัว
ทำ Green Card ไปได้ประมาณ มีนา สิบเดือน
นะคะ แต่สำหรับเราเราใช้
นะคะคือ สามียื่นไอ
วีซ่าเค
สี่แปดห้าไปตั้งแต่เดือน
วัน เข้าประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็จดทะเบียนสมรส
กุมภาแล้วก็ต้นกุมภานะคะแล้วก็พอปลายเดือน
ภายในเก้าสิบ วันหลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำเรื่องขอยื่น Green Card โดยแฟนเป็นคนยื่นเอกสาร
มีนาปีที่สิบแปดเราก็ไปสัมภาษณ์ที่ซาน
ผ่านแบบฟอร์มเขาเรียกว่าเป็นไอ
เฟอร์นันโดนะคะซึ่งห่างบ้านประมาณ
สี่แปดห้านะคะแล้วก็
สี่สิบกว่าโลนะคะ แล้วก็
ซึ่งตามความเป็นจริงแล้วเนี่ย
รอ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 แล้วรออีกหลังจากนั้นเขาก็จะมีเอกสารมาหาเราว่า
ค่อนข้างที่จะเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่า มันก็มีหลายคนที่เข้ามาโดยที่ว่าบางทีก็จะมีการยกเลิกการแต่งงาน
เขาต้องการนู่นนี่นั่นมากมายเกือบเดือน หนึ่งเดือนเออถ้าคนไทยสามเดือนได้ได้ของสามีนี่ได้
อาจจะด้วยเหตุผลอันใดเราก็ มีให้เห็นมีให้ทราบกันอยู่ทั่วๆไปนะคะ
ตอนที่สามีเราเขา
แล้วก็
เสียนะคะเราก็
หลังจากที่เราทำ
นะคะคน
คนที่
ทำการกรอกเอกสารสมัครนู่นนี่นั่นไป
เขาได้ทำงาน
อันนี้หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านก็คงจะมีทราบๆกันอยู่นะคะ
ภายใน
ซึ่งค่าใช้จ่ายอย่างอย่างในส่วนของเราเนี่ย
ด้วยความที่เราทำธุรกิจเองนะคะบางทีรายได้มันไม่ได้บอกว่าโอเคต้องมาจากทางไหนฉะนั้น
ค่าธรรมเนียมในการขอวีซ่า ในการขอกรีนการ์ดเนี่ย ตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า
ทางยู เอสซี ไอ เอส เขาก็ขอเรามาด้วยความแล้วก็ปรึกษากับทนายแล้วก็ส่งเอกสารไปให้เขา
เหรียญ นะคะแล้วก็มีค่าธรรมเนียมในการสมัครโน่นนี่นั่นอีกประมาณ
ช่วงกลางๆปีที่แล้วนะคะจนกระทั่ง
สี่สิบเจ็ดเหรียญนะคะ ตกๆร่วมๆในการ
ประมาณเดือนก่อนที่เราจะไปฮาวายคือ
กว่าจะได้มาซึ่งใบเขียวหรือว่าบัตรประชาชนของคนที่
สิงหา นะคะ ประมาณกรกฎาเขาก็ส่งมาว่าภายในสิ้นปีที่ผ่านมาประมาณ
เข้ามาพำนักโดยถูกต้องตามกฎหมายในสหรัฐอเมริกา
สี่ห้า เดือน
โดยเฉพาะตัวเราที่มาด้วยวีซ่าเค
เราน่าจะได้
วัน นั้น
มี notice หรือว่ามีคำตอบเกี่ยวกับการยื่นขอ
ใช้ทั้งหมดประมาณร่วมๆสี่หมื่นบาท
Green Card เป็นผู้อาศัยในสหรัฐอเมริกา
นะคะแล้วก็ยังไงก็ตามสำหรับคลิปนี้ เราก็จะพาคุณผู้ชมไปดูหน้าตาของกรีนการ์ดหรือว่าบัตรประชาชนของ
นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็รอรอรอแล้วก็ สักพักก็มีจดหมายแจ้งมาเตือนว่าถ้าไม่ได้รับนะ
คนไทยที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาอย่างเช่นตัวเรา
ก็ ภายใน สองสามเดือนนี้ก็คือขอให้เรามาจนถึงปีนี้
นะคะ แต่โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ย
เราก็ลุ้นแล้วลุ้นอีกก็พอประมาณ
ก็ไม่ได้ไม่ไม่ใช่เฉพาะคนไทย ก็สำหรับผู้ที่เข้ามา
ปลายเดือนธันวานะคะเขาก็ขอให้
โดย
เรามีส่งเอกสาร
เงื่อนไขต่างๆ เพื่อที่จะขอเป็นผู้
ที่เกี่ยวกับ marriage document หรือเอกสารแสดงการจดทะเบียนสมรสเข้าไป
อยู่อาศัยที่ถูกต้องในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ครั้งหนึ่งจากที่เกือบปีไม่เคยขอ
โอเคค่ะ คุณผู้ชมตามเราไปดูเลยนะคะ
มาแฟนเขาก็ไปส่งทางไปรษณีย์ให้นะคะ แล้วก็มีสแกนไปด้วยอะไรเงี้ย และวันนี้คือวันที่ สิบสี่ หลังจากนั้นประมาณ สอง อาทิตย์ สอง อาทิตย์ เกือบ สาม อาทิตย์นะคะ ก็มีมีเมลเข้ามาแจ้งทางสามีก่อนว่า เคสของเรา approve เดี๋ยวเราก็คงจะมีข่าวดี แล้วก็ก็รอให้เรารอไปจนถึง กว่าจะได้รับ notice หรือได้รับเป็นเอกสาร Green Card นะคะ เท่ากับว่าหลังจากนี้เราก็รอไปก่อน แต่ถ้าไม่ได้ถึงภายในวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์เขาก็ให้เราส่งเมลไปสอบถามที่ ยู เอส ซี ไอ เอส นะคะ
ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นนี้ก็คือเป็นจดหมายแจ้งมาอีกครั้งนะคะว่า
อันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น Notice Action ไอ เจ็ดเก้าเจ็ดที่เราสมัคร
คำขอของเราได้รับการอนุมัติหรือว่า Approve Green Card นะคะ
Green Card ไปนะคะ เท่ากับ approve แล้วเดี๋ยวเราก็รอว่าเราจะได้
แล้วก็ อันนี้ก็จะส่งมาทั้งทางเมลแล้วก็อันนี้เป็นหน้าตาของตัวเอกสารตัวจดหมายที่ชี้แจงมาว่า
เมื่อไหร่ โอเคค่ะ มาดูกันนะคะว่าเราจะได้วันไหน
Green Card
น่าจะอีกสักสองสามอาทิตย์เนาะโอเค
หรือเรายื่นขอไปนั้นได้รับการอนุมัติ แล้วเขาก็จะแจ้งว่าให้เรารอ
ค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือ
ประมาณสองถึงสามอาทิตย์นะคะ
เป็นบัตรประชาชนคนไทยในสหรัฐอเมริกานะคะ หรือที่เราเรียกว่า Green Card ค่ะอันนี้เราทำทั้งหมดประมาณเกือบ สิบเอ็ด เดือนนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูรายละเอียดข้างในกับเราเลยนะคะ เขาก็จะมีซองมาให้แบบนี้ ค่ะ เป็นซองแบบนี้ และข้างในก็จะมีตัวนี้ แล้ววันที่เราได้รับ Green Card นั่นก็คือเราได้ตัวที่เรียกว่าเป็น เอกสารบัตรประกันสังคม แต่ด้วยความที่เราไม่ได้ทำงานนะคะ เราก็เลยไม่ได้ใช้สามีเขาก็เลยเก็บไว้ ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมสำหรับเคสของเรานะคะ สรุปร่วมๆกว่าจะได้กรีนการ์ดก็ตกอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด เดือนนะคะ